โรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลดอนหว่าน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ไร่ สองงาน เจ็ดสิบ ตารางวา เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล และโรงเรียนวิถีพุทธ วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้คุณธรรมนำเทคโนโลยี ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ เรียนรู้คู่เทคโนโลยี เอกลักษณ์ คิดดี พูดดี ทำดี รู้หน้าที่ มีเหตุผล ปรัชญา ความรู้คู่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน เขียวแดง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานโดย ดอกเตอร์ธิตาพร ปณสุนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน ดังนี้ นางเกศิรินทร์ ละครชัย ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และหัวหน้างานบุคคล นายจักราทิตแดงงาม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และหัวหน้างานทั่วไป นางสาวขวัญวิมลจันทริศ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางอรสรเผ่าชนวน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และหัวหน้างานงบประมาณ นางศิรพัฒน์เดชบุรัม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง นางสาวนพวรรณอนุฤทธิ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นางสุภานีเทียงดา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก และหัวหน้างานวิชาการ นายอำนวยชิดทรงสวัสดิ์ ตำแหน่งครูชำนาญการ เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นายอภิชาติกิจคม ตำแหน่งครูชำนาญการ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นางสาวพิมลวิเศษ ตำแหน่งครู เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสาม นางสาววนิดาชัยรินทร์ ตำแหน่งครู เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวจริญญาอโน ตำแหน่งครู เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง นางสาวสุนิสามัทธาปตัง ตำแหน่งครูผู้ช่วย เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นางสาวนิชกมลนนตศรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสอง นางชยาดาทักไกรเนตร ตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวม เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวขวัญชนกรือเดช ตำแหน่งธุรการ และนายมนูนตภา ตำแหน่งนักการพันโรง หนึ่งวันของเรา ชาวดอนหว่านหัวหนอง เริ่มต้นตอนเช้าด้วยการรับนักเรียนหน้าประตูโรงเรียนโดยครูเวรประจำวัน จากนั้นจะพานักเรียนดูแลเขตรับผิดชอบต่างๆที่ได้รับมอบหมาย เมื่อถึงเวลาทำกิจกรรมหน้าเสาธง ทุกคนจะมาพร้อมกันที่บริเวณลานหน้าเสาธง กิจกรรมที่เราทำหลังเลิกแถวคือ ยิ้มไหว้ทักทาย และเดินแถวไปรับนมดื่มในตอนเช้า ก่อนเริ่มกิจกรรมการเรียนการสอนของทุกเช้า เราจะมีกิจกรรมสวดมนต์ นั่งสมาธิ เพื่อเตรียมนักเรียนให้พร้อมสำหรับกิจกรรมในวันนั้นๆ จากนั้นจึงเริ่มทำการเรียนการสอน และพักรับประทานอาหารเที่ยง ในคาบสุดท้ายของทุกๆวัน เราจะมีกิจกรรม เรียนดี มีความสุข เช่น กิจกรรมชุมนุมต่างๆ กิจกรรมจิตอาสา เมื่อถึงเวลากลับบ้าน นักเรียนจะมารวมกันเข้าแถว ครูเวรแจ้งกิจกรรมในวันถัดไป ในวันศุกร์จะมีกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิก่อนกลับบ้าน เมื่อนักเรียนกลับบ้านแล้ว คุณครูจะไปดูแลห้องเรียนและห้องพิเศษต่างๆที่ตัวเองรับผิดชอบ เช่น ห้องสมุด ห้องดนตรี ห้องคณิตศาสตร์ ห้องศิลปะ เป็นต้น โรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยรูปแบบ ที แพส Model ดังนี้
Plan ขั้นวางแผนประกอบด้วย T Teamwork การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีม โดยผู้บริหารกระจายอำนาจให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการเป็นผู้นำทางวิชาการ ร่วมกันตั้งเป้าหมาย ปลายทางอย่างชัดเจน การประชุมวางแผนอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกับการสื่อสาร การบริหารจัดการเวลา เคารพความคิดเห็นของทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน รวมถึงทุกคนเข้าใจถึงบทบาท และความรับผิดชอบของตนเอง P Participative Management การมีส่วนร่วม การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยความเห็นชอบของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และภาคีเครือข่าย โดยการร่วมตั้งเป้าหมาย ทำความเข้าใจ แสดงความคิดเห็น เสนอปัญหา ร่วมคิดแนวทางการวางแผนแก้ไขปัญหา ในกระบวนการวิเคราะห์ ตัดสินใจ และสร้างแรงบันดาลใจในการปฏิบัติงาน ประสานความร่วมมือผ่านกระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา D ดูขั้นลงมือทำประกอบไปด้วย A Activity การสร้างสรรค์กิจกรรมและลงมือปฏิบัติ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการสร้างสรรค์กระบวนการเรียนรู้ โดยการนำเทคโนโลยีทางการศึกษา มาพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ดำเนินการโดยใช้โครงการเป็นฐาน ภายใต้แผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาออกแบบนวัตกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพของครู และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน พร้อมทั้งประสานความร่วมมือกับเครือข่ายการเรียนรู้ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลดอนหว่าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล สถานีตำรวจภูธรดอนหว่าน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สโมสรโรตารี่มหาสารคาม และโรงเรียนเครือข่ายให้การสนับสนุน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีศักยภาพที่สมบูรณ์ต่อไป สี่ เช็ค ขั้นตรวจสอบประกอบไปด้วย S Search ค้นหาและส่งเสริมต่อยอดครูผู้มีศักยภาพ มีการวัดและประเมินผล การนิเทศ กำกับ ติดตาม ด้วยความเป็นกัลยาณมิตร เป็นระบบเชิงรุกภายในโรงเรียน มีการช่วยเหลือ แนะนำ โดยการดำเนินงานร่วมกันระหว่างบุคลากรทุกคนในโรงเรียน มีการประเมินผลเพื่อช่วยเหลือประสานงานให้บุคลากรในโรงเรียนได้ปรับปรุงตนเอง ทางด้านการสอน บุคลิกภาพ สร้างขวัญและกำลังใจ ความพึงพอใจในการทำงาน และเพื่อให้ทราบถึงงาน แผนงาน กิจกรรมในแต่ละโครงการนั้นสำเร็จลุล่วงมากน้อยเพียงใด มีงานใดติดขัด หรือเกิดอุปสรรคปัญหาระหว่างการดำเนินการหรือไม่ อย่างไร เพื่อนำไปร่วมกันปรับปรุงแก้ไขต่อ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน และการรักษาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ตลอดจนการพัฒนาวิชาชีพครูให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น นำมาสู่การค้นหาและต่อยอดครูผู้มีศักยภาพ โดยคำนึงถึงความถนัดของครูผู้สอน เพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้น การค้นหาเพชรในโรงเรียน ค้นหาครูผู้มีความสามารถ จากการดำเนินงานโดยผ่านกิจกรรม โครงการต่างๆพบว่า ครูแต่ละคนมีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย จึงสนับสนุนครูรับผิดชอบงานตามความถนัดและความสามารถของตนเอง จึงนำไปสู่รางวัล งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด หลายรางวัล A Action ปรับปรุงแก้ไขและวางแผนต่อ ประกอบไปด้วย D Development การพัฒนาบุคลากรในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี การปรึกษาหารือ มีการช่วยเหลือและสนับสนุนครูให้พัฒนาศักยภาพและเครื่องมือต่างๆ เช่น การสอน การแนะนำ การสร้างความเข้าใจ การตั้งเป้าหมาย และการติดตามผลการปฏิบัติงาน หาสาเหตุที่ทำให้ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่วางแผน หรือกำหนดไว้ แล้วจึงมากำหนดวิธีการแก้ไขปัญหา ปรับปรุงอย่างเหมาะสมต่อไป โดยผ่านกระบวนการ A Action ปรับปรุงแก้ไขและวางแผนใหม่ต่อไป จากการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบ ที แพส Model ภายใต้การบริหารจัดการผ่านระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง ได้รับรางวัลความภาคภูมิใจ ดังนี้ ด้านสถานศึกษา ได้รับคัดเลือกเพื่อจัดนิทรรศการ เรื่องการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบ ที แพส Model จากสมาคมพัฒนาวิชาชีพ การบริหารการศึกษาแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภท ผลงานดีเด่นระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับคัดเลือกจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบโครงสร้างเครือข่าย ห่วงโซ่สมุนไพรแบบยั่งยืน ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ในโครงการประชุมสัมมนาทางวิชาการระดับชาติและนานาชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสมาคมพัฒนาวิชาชีพการบริหารการศึกษาแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม ด้านบริหารโครงการโรงเรียนคุณธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ได้รับรางวัลเกียรติบัตรผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันการทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านครูและนักเรียน ร้อยละหนึ่งร้อยของจำนวนครูโรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง ได้รับรางวัลครูดีเด่น แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ในงานวันครู ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศ ประเภทเรียงความเป็นภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษา การประกวดเรียงความเฉลิมพระเกียรติ ร้อยถ้อยคำ ร้อยความทรงจำจากดวงใจ รัชกาลที่ เก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเขียนภาพไทยประเพณี ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันร้องเพลงไทย ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันร้องเพลงไทย ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการเต้นหางเครื่องประกอบเพลง ประเภท นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นป สี่ ถึงป หก รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเขียนภาพสีเอกรงค์ ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันจิตรกรรม เทคนิคผสม Mix Media ระดับชั้นป สี่ ถึงป หก และรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม Mix Media ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม โรงเรียนบ้านดอนหว่านหัวหนอง พร้อมจะพัฒนาทักษะด้านต่างๆ เพื่อบุตรหลาน ให้มีทักษะที่ดีเยี่ยมสำหรับการศึกษาในอนาคตต่อไป